เธอรอดจากฆาตกรชื่อดังต่อจากแจ็คเดอะริปเปอร์ ใกล้จะครบรอบ 5 ปีแล้ว ฉันว่ามีคนเยอะเลยที่อยากจะฟังเหตุการณ์นั้นจากปากเธอ อยากจะรู้ว่าเป็นไงตอนที่เธออยู่ต่อหน้าไอ้ชาติชั่วนั่น ในหัวเธอคิดอะไรตอนมันเข้ามาใกล้ จะสัมผัสลมหายใจมันได้
พี่เห็นมันวันนี้
ใครอะ พี่แน่ใจได้ยังไงว่าเป็นมัน
พี่รู้สึกได้
ใครแต่งเป็นซานต้านะ ก็ทำลูกฉันกลัวอยู่
ครับ เขาก็ทำผมกลัว
เฮ้ยซานต้าแจกของขวัญอยู่ละ
จูเลียตหนีไป
พฤศจิกายนนี้
มันจะกลับมาที่นี่ทำไมอะ ต่อให้มันยังไม่ตาย ซึ่งมันตายแล้ว พี่แหละอยากหนีไปให้ไกลจากที่นี่หนีจากตัวเองด้วย
เรารู้ดีว่ามันยังไม่จบ พี่ต้องกลับไปที่เดอะเทอริไฟ
ไอ้นั่นยังฝังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
มันอาจเป็นสิ่งเดียวที่จะหยุดมันได้
ว่าที่ภาพยนตร์ที่โคตรน่ากลัวที่สุด Art the Clown เทียบเท่าไอคอนสยองขวัญ เตรียมพบ ความหฤโหด แบบเต็ม max Terrifier 3 จากเดเมียน ลีโอนี
ตั้งตารอวันคริสต์มาสสุขสันต์ที่เต็มไปด้วยความสนุก รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ปีนี้ฉลองเชือดคริสต์มาสกันเร็วขึ้น Sneak Preview 31 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายนนี้ ฉายจริง 7 พฤศจิกายน